นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะก็ขอสวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ได้มีโอกาสมาสะสมอริยทรัพย์กันต่อนะคะ ทางไลน์กลุ่ม Trisikkha ก็หัวข้อสนทนาธรรมวันนี้นะคะ ทางไลน์จะอยู่ในเรื่องของการทำความเข้าใจ เอ่อ วิปัสสนาญาณขั้นต่างๆนะคะ โดยเราก็สมมุติกันขึ้นว่าคุยกันเรื่องวิปัสสนาญาณที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วิปัสสนาญาณที่สาม แล้วก็จะไปสู่วิปัสสนาญาณที่สี่ แต่เราสามารถที่จะทบทวนเรื่องวิปัสสนาญาณทุกระดับตั้งแต่ระดับที่หนึ่งมาเลยนะคะ ได้ ได้ตลอดเลยนะคะ เพราะเวลาการอบรมเจริญวิปัสสนานั้นสามารถพลิกกลับไปกลับมาได้พลิกกลับไปกลับมาได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเบ็ดเสร็จเรียบร้อยขั้นที่หนึ่งจึงมาวิปัสสนาญาณขั้นที่สองไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราต่างคนต่างก็สะสมความรู้มาไม่เท่ากันนะคะ แต่วัตถุประสงค์ในการสนทนาเนี่ยเพื่อเพื่อให้จับหลักให้ได้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กับพระพุทธศาสนา เราอยู่ตรงจุดไหนนะคะแน่นอนนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าพระปริยัติศาสนานั้นเป็นพื้นเลยนะคะ เป็นพื้นความรู้เลย เหมือนเราเรียนหนังสือเข้าชั้นอนุบาลนะคะ แล้วก็มาปหนึ่ง ปสอง ลักษณะอย่างนั้นเลยนะคะ คือต้อง ต้องเก็บสะสมทฤษฎีก่อนว่าทฤษฎีที่ถูกต้องคือพระไตรปิฎกเนี่ย เอ่อ มีคำสอนอธิบายต่างๆไว้อย่างไรนะคะอ่านเองไม่เข้าใจต้องมีหลายๆคนช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันพูดนะคะ อย่างโดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยค่ะ กว่าจะรู้ว่าหลักปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาคือ Trisikkha เนี่ย ก็อายุเยอะแล้วนะคะ สี่สิบปลายๆนะคะ สี่สิบกว่าจึงจะเข้าใจนะคะ ไม่ได้เข้าใจตอนเรียนหนังสือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าในโรงเรียนสอนอะไรเราไหมหรืออะไร ไม่ ไม่ ไม่ได้อะไรค่ะ โดยส่วนตัวไม่ได้อะไรได้แต่ เอ่อ ประวัติของ เอ่อ พระผู้มีพระภาคว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่รู้เลยว่าเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้า ความจริงพอเรามาฟัง เอ่อ พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ แต่เมื่อเป็นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีใครเรียกพระองค์ว่าเจ้าชายสิทธัตถะอีก เพราะฉะนั้นความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีที่มาที่ไปมีความหมายและเป็นบุคคลพิเศษนะคะ อันเนี้ยถ้าเข้าใจแบบเนี้ยเป็นความเข้าใจถูก ดังนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยกว่าคนจะมาถึงจุดถึงแก่นหลักคำสอนเนี่ย เป็นเรื่องของบุญวาสนาจริงๆค่ะ โดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่ากว่าจะเข้าใจว่าสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักปฏิบัติสำคัญในพระพุทธศาสนานะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าจะลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องปฏิบัติเริ่มตั้งแต่ ศีล แล้วก็สมาธินะคะ แล้วก็อบรมเจริญวิปัสสนา ภาวนาหรือว่าปัญญานั่นเองค่ะ แต่เวลาเราฟังพระปริยัติธรรมเนี่ยเอ่ออย่างเช่นพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งสนทนาธรรมเมื่อคืนใช่ไหมคะ พระอาจารย์ก็บอกว่าเราเราสามารถฟังได้หมดทุกอย่างนะคะ วิปัสสนาญาณทุกขั้นเราก็ฟังได้หมด ฟังได้ว่าพระอรหันต์เนี่ยท่านท่านทำยังไง ท่านเป็นใคร บรรลุธรรมแบบไหน โดยระดับการฟังเนี่ยมันไม่ยาก เพราะว่าพยัญชนะมีให้เราครบแล้ว ในพระไตรปิฎกนะคะ บวกกับมีพระอาจารย์สมบัตินันทิโกมาอธิบายให้เราฟังอีกเพราะฉะนั้นงานฟังเนี่ยเป็นงานเรื่องส่วนตัวทุกทุกท่านจะต้องตั้งใจแยกย้ายกันฟังเลยนะคะ เอ่อหาที่สงบสงบตั้งใจฟังจริงๆนะคะ แล้วก็ ระหว่างที่เรา เอ่อตั้งใจฟังพระไตรปิฎกโดยมีพระอาจารย์สมบัติบรรยายนั้น มันใช้เวลามากจริงๆ แล้วก็ใช้การอยู่คนเดียวด้วย อยู่สองคนขึ้นไปก็บอกได้เลยว่าไม่ได้ฟังเพราะว่าอยู่กับอีกคน อีกคนก็ต้องชวนเราคุย หรือเราก็ต้องชวนเขาคุย หรือมีธุระจะต้องคุยกันแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียว เป็นโอกาสของเราเลย ที่เราจะตั้งใจฟังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้นะคะ ในโลกโซเชียล แล้วก็ยังไม่ได้รับแฟลชไดรฟ์ที่เก็บเสียงพระอาจารย์สมบัตินันทิโกไว้พันกว่าชั่วโมงเนี่ยนะคะ เอ่อส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านทิ้งไว้ในกล่องข้อความใน Facebook Trisikkha ได้นะคะ พันเอกธงชัยแสงรัตน์จะส่งแฟลชไดรฟ์ถึงมือท่านเลยนะคะ เพื่อให้เก็บเอาไว้เป็นคลังความรู้เป็น เอ่อ ความรู้ที่หาไม่ได้แล้วนะคะ แล้ว เป็นบุญเป็นกุศลที่ เก็บเอาไว้กราบไหว้ยังได้บุญเลยนะคะ เพราะว่ามีคำหนึ่งในพระคัมภีร์กล่าวเอาไว้เลยว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นที่เก็บพระธรรมคำสอนน่ะ อันนั้นน่ะเรากราบไหว้ได้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่มีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดได้ไปแล้วเนี่ย ก็ต้องเก็บเอาไว้ในสถานที่ที่สมควรนิดนึงนะคะ วางไว้สูงหน่อย อย่าวางต่ำนะคะ เดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมกับ เอ่อ พระธรรมคำสอนที่ ที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่บทสนทนาที่เราเตรียมกันจะมาสนทนากันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของวิปัสสนาญาณที่สามค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านครับ ครับก็ทบทวนชื่อของวิปัสสนาญาณที่สามนะครับสัมมสนญาณะในปฏิสัมภิทามรรคท่านอธิบายในหัวข้อนะครับว่าปัญญาในการย่อธรรมทั้งหลายทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันแล้วกำหนดไว้เป็นสัมมสนญาณะครับนี่ก็เป็นพระบาลีของสัมมสนญาณะนะครับปัญญาในการย่อธรรมทั้งหลายทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันและกำหนดไว้เป็นสัมมสนญาณะซึ่งในวิสุทธิมรรคท่านก็อธิบายกว้างขวางครอบคลุมเชื่อมโยงไปในตั้งแต่เชื่อมโยงตั้งแต่วิปัสสนาญาณที่สองที่สามที่สี่ก็คือมันมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งโดยโดยวิสุทธินะครับ เมื่อคืนก็ฟังพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งท่านก็อธิบายว่าวิปัสสนาญาณที่สามเป็นท่านใช้คำว่าวิสุทธิวิมุตตินะครับ คือไม่คือพ้นจากวิสุทธิเจ็ดคือสมัสนญาณะกับอุทยพยญาณะอย่างอ่อนนี่นะครับ ก็ไม่ไม่ได้เป็นวิสุทธิใด แต่ถ้าจะเป็นมัคคามัคคาญาณทัศนวิสุทธิต้องเป็นอุทยพยญาณอย่างกล้านะครับ ที่ก้าวล่วงอุปกิเลสวิปัสสนูปกิเลสไปก่อน จึงจะเรียกว่ามัคคามัคคาญาณทัศนวิสุทธิประมาณนั้นนะครับ แต่ในหัวข้อของวิสุทธิมรรคปริเฉทที่ยี่สิบนะครับ หัวข้อท่านก็ขึ้นว่ามัคคามัคคาญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะครับ คือความที่มีความเชื่อมโยงของการรู้ในรูปนามขันธ์ห้านี้นะครับ โดยความเป็นของไม่เที่ยง แต่ความที่มันยัง ปัญญายังยัง ไม่มีกำลังนะครับ ก็เข้าข่ายตรุณวิปัสสนาอยู่ก็เลย ยังไม่ไม่นับเป็น มัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิโดยตรงนะครับ ใน วิสุทธิมรรคท่านก็อธิบายในการกำหนดรู้นะครับว่า อย่าง รู้รูปธรรมนะครับรูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันทั้งภายในภายนอกหยาบละเอียด เร็วประณีตอยู่ไกล ใกล้ ทั้งหมดนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นสัมมสนญาณะ ที่ท่านใช้คำว่ากลาปะสัมมสนญาณะนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ คือ โดยเป็นกอง นะครับ ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ เป็นไปทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ภายในภายนอกหยาบละเอียดเร็วประณีตไกลใกล้นะครับ โดยธรรมะสิบเอ็ด สิบเอ็ดประการเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นกองนะครับ กำหนดรู้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โดยความเป็นของ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็โดยนัยยะเดียวกันนะครับ ทีนี้ท่านก็อธิบายเชื่อมโยงไปถึงปริญญาสามแล้วก็ ธรรมะสองร้อยหนึ่ง ไปจนถึง ในการกำหนดรู้ ขันธ์ห้านี่นะครับ โดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยนัยยะของ โตสี่สิบ โดยนัยยะของการ จำแนกโดยวัย โดยวัย ก็จำแนกเป็นร้อยปีเป็นช่วงละ สิบ มีพันมันททัศกะเป็นต้นนะครับ ก็ แสดงความไม่เที่ยง โดย โดยนัยยะต่างๆนะครับ อย่าง โตสี่สิบนี้นะครับ ท่านก็มีข้อความ ตอนหนึ่งนะครับว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อทรงจำแนก อนุโลมญาณนั้น ได้ตรัสไว้แล้วโดยในเป็นต้นว่า พระภิกษุเมื่อเห็นขันธ์ห้าโดยอาการสี่สิบคืออนิจจโตทุกขโตโรคโตคันธโตสลโต อาคโตอาพาธโตเป็นต้นนะครับก็จะมีทั้งสี่สิบซึ่ง ใน ในรายกลุ่มที่ปากินจะโพสต์ไปแล้วนะครับใน โตสี่สิบซึ่ง ก็วันนี้ก็เราจะเป็นหัวข้อในการ สนทนาใน ในการพิจารณาโดยความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาแต่ว่ามา ในพยัญชนะที่ท่านใช้คำว่าโตสี่สิบนี่นะครับ มีความไม่เที่ยงเป็นต้นก็จะบางครั้งในความเป็นทุกข์ แล้วก็โดยความเป็นอนัตตาก็จะมีพยัญชนะ หลากหลายนะครับ อย่างโรคโต โดย ขันธ์ โดยความเป็นโรค โดยความเป็นหัวฝี เป็นลูกศรพวกนี้นะครับ ก็ ไม่ได้กล่าวว่าเป็นทุกข์โดยตรง ไม่ได้ใช้พยัญชนะเป็นทุกข์ แต่ว่านั่นก็คือเป็นการกล่าวถึง การเห็นขันธ์ห้าด้วยความ ในของ ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ แล้วก็เป็นอนัตตานั่นเองนะครับ ใน ในสี่สิบในนี้นะครับ อย่างข้อที่หนึ่งนะครับ โดยความเป็นของไม่เที่ยง บาลีก็คืออนิจจโต ท่านก็อธิบายว่า เพราะไม่เป็นไปเลยที่สุด เพราะ มี ต้นมีปลาย ก็ ขยายความอย่างนี้นะครับ ในวิสุทธิมรรค ทั่วไปเราก็จะทราบว่าเป็นลักษณะที่ว่ามีแล้วก็ไม่มี มีแล้วก็หามีไม่อะไรนั่นนะครับ แต่ในที่นี้ท่านใช้ คำว่าเพราะไม่เป็นไปเลย เพราะไม่เป็นไปเลยที่สุด และเพราะมีต้นมีปลาย อันนี้ท่านก็อธิบายอย่างนั้น อย่างโดยความเป็นทุกข์ เพราะบีบคั้นเฉพาะ เพราะบีบคั้นเฉพาะหน้าด้วยความเกิดและความดับ และเพราะเป็นที่ตั้งของทุกข์ อันนี้ก็ ทุกขโต อย่างข้อสามนี่ก็โดยความเป็นโรคนะครับ โรคโต เพราะต้องเยียวยาด้วยปัจจัย และเพราะเป็นที่เกิด เป็นที่เกิดของโรค ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ การพิจารณา ขันธ์ห้านี่นะครับ สำหรับผู้ที่ อบรมเจริญ วิปัสสนานี่นะครับ ก็จะ เหมือนประมาณว่าบาง ในการพิจารณาใน ใน เห็นความ ไม่เที่ยง ความเกิดดับนี่นะครับ โดยในที่ โดยในความเป็นปัจจัยครับ โดย โดยขณะนะครับ ซึ่ง โดย นัยยะของ พระสูตรที่มีลักษณะเหมือน เป็นเรื่องเป็นเป็นการอธิบายที่มีพยัญชนะหลากหลายเพื่อให้ เข้าใจในความเป็นของไม่เที่ยงหรือเป็นทุกข์นี่นะครับก็จะ ทำให้ ผู้ที่ มีปัญญาน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะ ค่อยๆคล้อยตามแล้วก็เห็นตามซึ่งอันนี้ทั้งหมดนี้ก็ท่านใช้คำว่า อนุโลมญาณนะครับหรือบางครั้งในบางที่ใช้คำว่าอนุโลมขันติญาณนะครับ ก็จะมีทั้ง อย่างอ่อนอย่างกลางอย่างกล้านะครับ ก็เมื่อคืนพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งท่านก็ได้ขยายความไว้พอสมควรนะครับ ซึ่งใน ในบางแห่งที่ ผู้ที่ศึกษาไม่ไม่กว้างขวางนะครับ คำว่าอนุโลมก็จะไปที่นู่นเลยไปที่อนุโลมญาณแต่ว่าจริงๆแล้ว อนุโลม อนุโลมญาณอนุโลมขันติญาณนะครับก็จะมี มีทั้งสามระดับนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าง ตรงนี้นะครับ ก็ มี โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นที่เป็นอนิจจโตเนี่ยก็ ก็น่าจะเป็นในระดับที่เป็นเป็นอย่าง อย่างอ่อนนะครับ ซึ่ง ในการพิจารณา ด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยพยัญชนะที่หลากหลายครับ ครับเบื้องต้นก็ขออนุญาตแบ่งปันเท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ ก็โตสี่สิบนะคะ โดยนัยยะของสัมมาสนญาณนั้นก็ต้องเข้าใจนะคะว่าสัมมาสนญาณเนี่ยท่านให้มองมองแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ยังไม่ได้แยกทีละนามทีละรูป ไม่ต้องเพ่งทีละนามทีละรูปนะคะ หมายความว่าพอวิปัสสนาญาณที่หนึ่งเนี่ยเราแยกคนออกเป็นนามธรรมรูปธรรมต่างๆได้แล้วนะคะ วิปัสสนาญาณที่สองก็คือเป็นปัญญาที่รู้เข้าใจว่านามธรรมรูปธรรมนั้นเขาทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยอะไรอย่างไรนะคะ เชื่อมโยงกันอย่างไร ทีนี้พอเห็น แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอิสระเสรีภาพใดๆนะคะ จะต้องอาศัยสิ่งหนึ่งตัวเองจึงจะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นสังคตธรรมหรือว่าสังขารธรรมนะคะ เมื่อมองเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยปัญญาขั้นถัดไปก็คือมาพิจารณา เอ่อโดยความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกองว่าทั้งหมดอ่ะไม่ว่าอดีตอนาคตปัจจุบันน่ะก็ล้วน อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นกลาปะสัมมาสนญาณนะหรือวิปัสสนาญาณที่สามนะคะ หรือจะพิจารณาโดยโตสี่สิบก็ได้ โดยโตสี่สิบเนี่ย ก็คือญาณที่สามเนี่ยค่ะ ก็เริ่มพิจารณาไตรลักษณะแล้วนะคะ ไตรลักษณะเนี่ยเป็นสามัญลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมทั้งหมดเลย ทุก ทุกรูปทุกนามเลยนะคะ ล้วนมีความอนิจจลักษณะ มีทุกขลักษณะ แล้วก็มีอนัตตลักษณะอยู่ในตัวของเขานะคะ เนื่องจากว่าต้องพึ่งพาเหตุปัจจัยต่างๆ พอวิปัสสนาญาณที่สามท่านก็ให้มองแบบภาพรวมนะคะ แต่ก็เน้นให้จิตใจให้ปัญญาเนี่ยเสพคุ้นเรื่องของไตรลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นไตรลักษณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่ปัญญาจะต้องเข้าไปพิจารณาบ่อยๆนะคะ วิปัสสนาญาณหลายระดับตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนกระทั่งบรรลุธรรมแบบเป็นโลกุตตรมรรค คือวิปัสสนาญาณที่ สิบ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ มรรค สิบห้า ผล สิบหก ปัจเจเวกขณะญาณเนี่ย อันเนี้ยก็คือ เอ่อ สืบเนื่องมาจากพิจารณาไตรลักษณะมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แต่ปัญญาเนี่ยจะเกิดความฉลาดเมื่อเสพไตรลักษณ์แล้ว อ่า บาง บาง บางญาณก็คือจะเป็นลักษณะว่าเบื่อหน่าย บางญาณก็เห็นภัย บางญาณเห็นโทษนะคะ เห็นโทษของไตรลักษณ์ สิ่งที่มี มีอาการเนี่ยเป็นไตรลักษณะเนี่ย คือไม่น่าสนใจ ไม่น่าที่เราจะต้องไป เอ่อ ไปยุ่งกับเขานะคะ ควรจะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่ามันเป็นโทษเป็นภัย ก็คือ ก็คือเป็นปัญญาที่ทำความเข้าใจไตรลักษณ์นั่นเองนะคะ จนกระทั่งญาณแก่กล้ามากขึ้นเนี่ย จึง เอ่อ มีสิ่งที่พ้นจากไตรลักษณะเป็นอารมณ์ได้ก็คือพระนิพพาน อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของวิปัสสนาญาณนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องวิสุทธิเจ็ดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวิสุทธิเจ็ดกับวิปัสสนาเนี่ยก็คือมีความเชื่อมโยงกันนะคะ คือวิปัสสนาเนี่ยเป็น เอ่อ สมาชิกของวิสุทธิเจ็ด เป็นสับเซตนะคะ เป็นสับเซตก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวิสุทธิเจ็ด เนื่องจากวิสุทธิเจ็ดนั้นเป็นข้อปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา หรือเป็นหลักไตรสิกขานั่นเอง ไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา วิสุทธิเจ็ดก็เริ่มที่ศีลเหมือนกันนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็นศีลวิสุทธิ วิสุทธิที่สองกับสิกขาสามที่สองเนี่ยก็คืออธิจิตตสิกขาเนี่ยกับ เอ่อจิตตวิสุทธิคืออันเดียวกัน คือการอบรมสมถะภาวนานะคะ เพื่อรองรับการอบรมวิปัสสนาภาวนา ดังนั้นศีลสมาธิเนี่ยเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ต้อง ต้องชำระให้ดีนะคะ พอมาเริ่มวิสุทธิที่สามก็คือเป็นวิปัสสนาญาณที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นทิฏฐิวิสุทธิ คือความบริสุทธิ์ของความคิดความเห็น ทิฏฐิตัวนั้นหมายถึงปัญญานะคะ คือสัมมาทิฏฐิ วิปัสสนาญาณที่สอง ก็จะเป็นวิสุทธิที่สี่ คือ ข้ามพ้นความสงสัยในการสาม คือเรียกว่าเป็นกังขาวิตรณวิสุทธิ หมดความสงสัยและไม่ว่าอดีตอนาคตปัจจุบันน่ะทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัยทั้งสิ้น ไม่มีอิสระในตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เกิดมาได้ด้วยตัวเอง ตรงนี้คือตรงข้ามกับพระนิพพานนะคะ พระนิพพานไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย แต่พระนิพพานมีนะคะ นอกนั้นทุกอย่าง ต้องมีเหตุมีปัจจัยเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นกังขาวิตรณวิสุทธิ เป็นปัญญาที่เข้าใจโลกียธรรมทั้งปวงนะคะ แม้โลกุตตรธรรมก็ยังมีเหตุมีปัจจัยด้วยนะคะ แต่ เอ่อ โลกุตตรธรรมนั้นเป็นผลของการที่ปัญญาเข้าไปตรวจสอบ โลกียธรรม ที่เนื่องด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ แล้วก็นำเข้ามาสู่การพิจารณาไตรลักษณ์นะคะ ก็เป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องของโลกุตตระนั้น ในเบื้องต้นไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนา แต่เป็นผลของวิปัสสนา แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจนะคะ ก็กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นวิปัสสนาญาณที่สอง แต่เป็นวิสุทธิที่สี่ ต่อไปวิสุทธิที่ห้านะคะ วิสุทธิที่ห้าที่เรากำลังจะพูดกันก็คือชื่อว่ามัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ แปลเป็นภาษาไทยว่า เป็นปัญญาที่มีความบริสุทธิ์หมดจด รู้ว่าอะไรคือทาง อะไรไม่ใช่ทาง นะคะ แล้วก็ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็บอกนะคะว่า เมื่อพระโยคีบุคคลท่านใด ประสงค์ที่จะเจริญมัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ ก็ให้ไปเริ่มที่ กลาปะสัมมาสนะ คือหมายความว่า ญาณเราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเลย ไปเพ่งพินิจพิจารณาเลยว่าตัวเราอ่ะ ตัวเราเนี่ยก็รูปธรรมนามธรรมนะ ตอนเนี้ยทั้งรูปทั้งนามก็อนิจจังนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ วินาทีสุดท้ายย้อนไปจนถึงชาตินี้เลยก็ได้นะคะ ทุกวันทุกวันของเราเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นชาติก่อนๆเนี่ย ก็เหมือนกันทั้งหมด ล้วนต้องอาศัยเหตุอาศัยปัจจัย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด แม้จะเป็นอนาคตตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะคะ จนกระทั่งเดี๋ยวสนทนาธรรมเสร็จเข้านอนนะคะ ตื่นนอน มีชีวิตวันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก็ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยเยอะแยะมากมาย ทำให้อุปาทานขันธ์ห้าของเรานั้น มีความเป็นไปนะคะ มีความเป็นไปใช้ปัจจัยเยอะแยะมากมาย ไม่มีอิสรภาพ แล้วก็น่าเบื่อหน่ายด้วย เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ พ้นจากการคอนโทรลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างนี้ก็คือเรียกว่าเป็นกลาปะสัมมาสนญาณะ ก็คือเป็นวิปัสสนาญาณที่สาม ซึ่งพออบรม ดู ตรวจสอบความเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทั้งรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ก็ล้วนอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ว่าจะอดีตอนาคตปัจจุบัน เราก็คิดนะคะ คิดแบบนี้ค่ะ คิดตาม พระธรรมคำสอนนะคะ คิดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเกิดปัญญา เกิดความสุขนะคะ บางทีก็จะเกิดแสงสว่างเกิดขึ้น ที่ท่านเรียกว่าโอภาสเนี่ยค่ะ หรือบางทีอาจจะเป็น เอ่อ โลภะเกิดขึ้นนะคะ คือทำแล้วมันเกิดความสนุก เนื่องจากว่าสติสัมปชัญญะก็ชัดอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็น ท่าน ท่านก็เรียกว่าถ้าคนมาถูกทางเนี่ย วิปัสสนูปกิเลสทั้งสิบข้อเนี่ย ก็จะปรากฏขึ้น วิปัสสนูปกิเลสเนี่ยหมายความว่า กิเลสนะคะ เข้าไปจับ สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ กิเลสเข้าไป ไปยึดปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่าเป็นปัญญาของเรานะคะ เป็นเรามีปัญญา เป็นเราบรรลุธรรมแล้ว เรามีปัญญาแล้ว เรามีความสุขนะคะ อันนี้เป็นแสงสว่างเป็นพระนิพพานแน่เลย กิเลสเราหมดแล้ว อะไรลักษณะอย่างนี้ คือ เรายังถูกกิเลสหลอกอยู่ ท่านก็เลย ท่านก็เลยให้ชื่อว่า กลาปะสัมมาสนญาณเนี่ย ยังไม่ใช่ มีความ มีความเรียกว่า ยังไม่รู้อ่ะ ยังแยกไม่ออกว่าอะไรคือทางอะไรไม่ใช่ทาง ท่านก็เลยไม่ได้จัดเอาไว้ในวิสุทธิทั้งเจ็ดนะคะ แต่ถ้าไปอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย เรา เราอาจจะเข้าใจว่า ท่านเอาสัมมาสนญาณเนี่ยอยู่ในมัคคามัคคายานทัศนวิสุทธินะคะ แต่ถ้าไปอ่านพยัญชนะเนี่ยบรรทัดสี่ห้าบรรทัดแรกอะท่านจะพูดเลยว่า โยคีท่านใดต้องการที่จะอบรมเจริญมัคคามัคคายานญาณทัศนวิสุทธิ จะต้องเจริญกลาปะสัมมาสนญาณนะคะ ทีนี้วิธีการเจริญกลาปะสัมมาสนญาณก็มีหลายวิธีใช่ไหมคะ อาจจะเป็นแบบตามปฏิสัมภิทามรรคสั้นๆแค่นั้น หรือจะเอาแบบวิสุทธิมรรคที่มีหลายแบบ เช่นให้พิจารณาโตสี่สิบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือการกระจายอนิจจังทุกขังอนัตตาออกมาเป็นสี่สิบอาการ สี่สิบพยัญชนะ สี่สิบคำพูด คำอธิบายนะคะ เพื่อให้เราละคลายตัณหามานะทิฏฐิกิเลสทั้งปวง ความสงสัยทั้งปวงเนี่ย ก็คงจะแสดงว่าเขาทำลายยากใช่ไหมคะ มันมีความหนาความแน่น เอ่อ ที่เราเข้าใจผิดมานานเนี่ย ก็จะต้องใช้ยา ค่อยๆกินยาไปนะคะ หรือค่อยๆปัญญาต้องค่อยๆเติบโตโดยการพิจารณาพยัญชนะเหล่านี้นะคะ ก็จะขอทบทวนโตสี่สิบสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าที่ปริ้นออกมาเนี่ย ตอนนี้มันได้แค่สามสิบเจ็ดนะคะ สามแปด สามเก้า สี่สิบ อาจจะต้องรบกวนพี่ภาคินเตรียม เตรียมให้หนูนิดนึงนะ ตอนนี้ตรงหน้าเนี่ยจะมีหนึ่ง สอง สาม ที่อาจารย์ประเชิญกล่าวเมื่อกี้จดไว้นะคะ แล้วก็ตัวซีล็อกเนี่ยมันขึ้นที่แปดนะคะ ข้อแปด สี่ ห้า หก เจ็ด ก็หายไปค่ะ หรือพี่ภาคิน พี่ภาคินจะสะดวกไหมคะ
ไม่
โตสี่สิบอยู่ในมือพี่ภาคินไหม
ไม่ไม่ ผม ผม ผมไม่ ไม่ใช่ คุณหมอเสียงดี คุณหมอพูดไป พูดไปช้าๆ อธิบายไป นี่แหละคือเนื้อความของสัมมสนญาณ พูดไปอธิบายไป ซ้ำไปซ้ำมาอะไรก็ตาม เดี๋ยวปัญญาญาณจะเกิด
ใช่
เดี๋ยวปัญญาญาณจะเกิด ค่อยๆเกิด เออ พูดไปเถอะ เมื่อก่อนนี่ก็พูด นี่ก็พูดอีก พูดไปเรื่อยๆ อ่ะ
ค่ะ
เอา